One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกันย์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกันย์นะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ ว่าเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 ความรักเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เหมือนเดิม อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐาน และก็เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วจะได้รับคำทำนายเลยไม่ต้องเสียเวลานะคะ มาเดี๋ยวมาดูดวงให้กับคนโสดก่อน แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วในคลิปเดียวเลยนะคะ ประจำเดือนเมษายน มาดูกันว่าคนโสดที่มีคนคุยแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะ คนโสดแบบมีคนคุย ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไพ่บอกแบบนี้นะไพ่เป็น The Fool ต่างฝ่ายต่างให้อิสระกันไม่ได้สนใจอะไรกันมากนักนะคะ แต่ว่าที่ไม่สนใจอะไรกันมากนัก เพราะว่ามันมีเรื่องทะเลาะกัน เดือนนี้คนที่คุยอยู่จะมีเรื่องทะเลาะกันเพราะว่าหึงหวงกันค่ะ ทะเลาะกันเพราะหึงหวง เพราะความใคร่ความชอบเขาโหยหาเขานี่แหละ ความพิศวาสในตัวเขา หรือเราอาจจะถูกพิศวาสก็เป็นไปได้ทำให้เกิดการทะเลาะกันเพราะเรื่องหึงหวง แล้วก็ความสัมพันธ์ก็เลยกลายเป็นแบบว่าไม่สนใจก็ได้อะไรประมาณนี้ต่างคนต่างอยู่ก็ได้ แต่เวลามีประเด็นขึ้นมาปั๊บเนี่ย ก็จะมีคนที่พยายามยื้อความรักไว้สุดฤทธิ์เช่นแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะยังไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมเนี่ยไอ้ไพ่ใบนี้มันแปลว่า เวลามันมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องสู้ หรือตัวเราเองเนี่ยต้องสู้เพื่อความรัก เราก็จะแสดงตัวตนชัดเจนว่าเราหึงหวงของฉันอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่พอเวลาแบบเฉยๆสงบศึกไม่มีอะไรไม่มีข้าศึกมาไม่มีคู่แข่งไม่มีใครมาแย่หนวดเสือให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เราก็จะทำเป็นไม่ค่อยสนใจเขาอะไรประมาณนี้ สถานการณ์มันเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ โสดแต่มีคนคุยนะคะของราศีกันย์ แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ไพ่ใบ10เหรียญนะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงกับความรักนะ แล้วก็ค่อนข้างรู้แหละว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะคะ เอาเป็นว่าในเดือนเมษายนนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุย คุณอาจจะต้องหัวเสียเพราะว่าความหึงหวง หรือไม่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะหัวเสียเกี่ยวกับความหึงหวงทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ ก็เลยต้องแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนิดนึงนะคะ น่าสนุกแหละ <laughs> สำหรับคนที่ชอบความท้าทายอะนะอ่ะมาดูในฝั่งของราศีกันย์ที่เป็นโสดแบบโสดสนิทบ้างว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างมีคนเข้ามาไหมนะคะในเดือนเมษายนพ.ศ. 2566 ไพ่บอกแบบนี้คุณยังรักตัวเองเหมือนเดิมค่ะ มีคนเข้ามาบ้างแต่เป็นลักษณะคุยช้าๆคุยแบบ คุยดีนะแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าคุยเรื่อยๆแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าคุยดีแล้วก็หายไปไม่ได้คุยยาวต่อเนื่องด้วยซ้ำไปทำให้ตัวคุณเองก็เลยยังรู้สึกรักตัวเองมากอยู่ยังไม่ได้เอาหัวใจไปให้ใครยังไม่ได้รักใครทั้งสิ้นแล้วก็พอคุยไปคุยมา ใครที่เข้ามาช่วงนี้มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ทำให้รู้สึกแย่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทะเลาะกันแล้วก็รู้สึกว่าแย่จังเลยอะทำไมต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยแทนที่มันจะเป็นความรู้สึกดีๆที่มีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นความรู้สึกแย่ๆที่เสียไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับราศีกันย์ที่เป็นโสดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกี่ยวกับความรักมาดูกันต่อว่าเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาในช่วงเดือนเมษายนที่เข้ามาคอมมิตเมนต์กับคุณหรือว่าสานความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า ราศีกันย์คะเขาเป็นคนที่มีลักษณะที่ติดต่อคุณน้อยไม่ค่อยติดต่อเท่าไหร่นานๆครั้งเป็นคนที่เหมือนอมทุกข์เหมือนมีอะไรในใจมีเรื่องเสียใจอยู่แล้วก็เป็นคนที่แสดงความอึดอัดบ่อยอาจจะเป็นคนที่อึดอัดกับบางเรื่องอยู่แต่ว่าโปรไฟล์เขาดีนะฐานะทางสังคมเงินทองหน้าที่การงานของเขาดีแต่ว่านิสัยของเขาคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับเขาเพราะเขายังเป็นคนที่เหมือนกับว่าจมเศร้าทุกข์อยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนคุณรู้สึกได้แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขารู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับชีวิตบ่อยไปหน่อยนั่นเองนะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ชอบเขามากไม่ได้ชอบเขาหรือเธอคนนี้มากเท่าไหร่ก็โอเคคุยมาเมื่อไหร่ก็คุยไปอารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะคะ อ่ะมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศี กันย์ที่เป็นโสดเนี่ยควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนค่ะไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า ไพ่ชัดเจนมากราศีกันย์ค่ะคุณเป็นโสดแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าในช่วงเดือน เมษายน คุณอาจจะอึดอัดนะถ้าคุณต้องไปคุยกับใครหรือไปคบกับใครคุณจะทะเลาะเบาะแว้งมันเป็นความอึดอัดมันเป็นปัญหาเล็กๆแต่มันมาบ่อยๆทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักนะคะช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องของดวงไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องโทษใครอะไรทั้งนั้นแล้วปล่อยมันไปจะดีที่สุดไพ่บอกแบบนี้สำหรับคนโสดราศีกันย์ค่ะ สำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีกันย์ที่มีคู่แล้วประจำเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราศีกันย์ที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าได้ The Sun คลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดแปลว่ารวมๆแล้วคุณมีความสุขมากในเดือนเมษายนสำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้ว มีนิดหน่อยเพียงแต่ว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเล็กน้อยเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน และมันก็บวกกับความหึงหวงด้วยค่ะ ไม่ใช่ความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างเดียวนะ ผสมกับความหึงหวง เพราะอะไร เพราะในเดือนเมษายนดูเหมือนว่าราศีกันย์กับคู่ของคุณน่ะจะมีความคลั่งไคล้กันเป็นพิเศษ มีความโหยหากัน มีความพิศวาสกันมากขึ้นกว่าเดือนอื่นๆนะคะทำให้เกิดการระแวงค่ะ ระแวงว่าจะมีคนอื่นหรือเปล่า เรื่องหึงหวงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ในเดือนเมษายนสำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะ แต่โดยรวมมีความสุขสนุกสนานแน่นอน มีความสุขมาก รู้สึกดีมากก็แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากความที่แบบรักมากโหยหามากเลยหึงหวงนะคะ แล้วก็มีไม่เข้าใจกันบ้างเล็กน้อย ในเรื่องของความคิดเห็นมันจะขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นยอมๆกันหน่อยนะ ดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งจะสนใจงานมาก บ้างานมาก อีกฝ่ายหนึ่งเลยชวนทะเลาะนะคะ ดูเหมือนจะมีฝ่ายชวนทะเลาะกับฝ่ายที่แบบใช้เหตุผลในเรื่องของการงานมากสูงมากอะไรแบบเนี้ย อีกฝ่ายหนึ่งคือต้องการความรักมาก อารมณ์ประมาณนี้นะ เลยกลายเป็นเรื่องหึงหวง เอ๊ะ หรือมีคนอื่น งานจริงหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ อาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้สำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้ว แต่ว่า โดยรวมยังมีความสุขอยู่ค่ะ มาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างนะคะว่า ความรู้สึกของคู่ของราศีกันย์เนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ คู่ของราศีกันย์นะคะ รู้สึกว่ามีบางอย่างปิดบัง อาจจะเป็นราศีคู่ของราศีกันย์เองรู้สึกว่าราศีกันย์มีเรื่องปิดบัง หรือตัวเขาเองอาจจะมีเรื่องปิดบังก็ได้ แล้วแถมมี The Devil เห็นไหม แปลว่าคู่ของราศีกันย์มีสิทธิ์สูงมากที่จะคิดว่าราศีกันย์มีคนอื่น หึงหวง มีอะไรปิดบังหรือเปล่า สองใบนี้บ่งบอกเลยค่ะ คิดว่ามีคนอื่นไปแล้ว คิดไปแล้วค่ะ คู่ของราศีกันย์อาจจะคิดอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังโชคดีที่คู่ของราศีกันย์น่ะ ยังพยายามที่จะปรับความเข้าใจ ยังพยายามคุย ยังพยายามจับสังเกต แล้วก็ปรับความเข้าใจอยู่ ยังไม่ถึงขนาดฟันธง แต่คิดละ คิดเยอะด้วย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชวนทะเลาะด้วยนะคะ นี่เองมาจากสาเหตุว่าหึงหวงนั่นเองนะ คิดเอาเองล้วนๆ และที่สำคัญค่ะ ที่เขาคิดแบบนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาขาดความรัก เขารู้สึกว่าเดือนนี้ได้ความรักน้อย หรือคนรักไม่ค่อยใส่ใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราศีกันย์มาดูคลิปนี้ ใส่ใจความรักเพิ่มมากขึ้นนะ อะอาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะ คือกลายเป็นโดนจับผิดว่ามีคนอื่นหรือเปล่า ทั้งๆที่แบบสนใจเรื่องงานมากกว่า มันไพ่ตั้งแต่ชุดแรกแล้ว บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งสนใจเรื่องงานน่าจะเป็นฝ่ายราศีกันแหละ ที่สนใจเรื่องงานแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่ามีคนอื่นนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาได้รับอะไรน้อยลง หรือว่าขาดความรัก มันเป็นเดือนเมษา มันเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ หรือไม่มีเวลาให้ทั้งๆที่มันเป็นวันหยุดอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้อะแต่ว่าความรู้สึกอาจจะสลับกันนะ ระหว่างราศีกันกับคู่ของราศีกันนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ มาดูกันบ้างว่าแล้วราศีกันเองล่ะ คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนไพ่บอกแบบนี้นะ ว่า ราศีกันเองอะรู้สึกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แต่ช่วงนี้รู้สึกเบื่อๆจังเลย อาจจะเบื่อเพราะว่าโดนจับผิดนั่นแหละนะคะ เป็นราศีกันเป็นลักษณะที่แบบว่าอยากให้ความรักมันพัฒนาไปแบบช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยั่งยืนแล้วราศีกันเองไม่มีเวลาค่ะ ไม่รู้จะแบ่งเวลาให้กับตัวเองยังไงเลย ตัวเองเองก็ไม่มีเวลาอยู่แล้ว แล้วก็แบ่งเวลาไม่ถูกเลย ในเดือนนี้เป็นคนที่แบ่งเวลาไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกอยากจะให้ความรักมันพัฒนาไปช้าๆก็แล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องการที่จะสานต่อไปเรื่อยๆ แล้วอยากให้มันดีขึ้นด้วย แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะต้องช้าๆก่อน เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆ แล้วพอราศีกันรู้สึกเบื่อๆ น่าจะโดนจับผิดบ่อยนะ ก็เลยเริ่มลังเลนะคะ เกี่ยวกับความรักเอานะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายฝั่งจับผิด ให้คุณลดลงมาหน่อย เพราะว่าอีกฝั่งนึงอะเขาจัดการกับตัวเองเรื่องเวลาไม่ได้ พอเขาโดนจับผิดเขาเบื่อค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ ส่วนไพ่มีคนอื่นไหม ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามีคนอื่น ไม่ใช่ มันเป็นแค่ความเบื่อหน่าย เรื่องของการจัดการเวลา เรื่องของการจัดการกับตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้ความรักเนี่ยพัฒนาไปแบบยั่งยืนนั่นเอง แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าไปด้วยกันเรื่อยๆแบบนี้แหละ อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่างฝ่ายต่างความคิดคนละแบบนะคะ มาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกันที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะ เพื่อไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้หรอกราศีกันคุณต้องอึดอัดแบบนี้แหละทำอะไรไม่ได้อึดอัดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆมันจะมาเป็นระยะระยะนะคะตลอดทั้งเดือนแต่อย่างน้อยที่สุดคุณเป็นคนที่รู้หน้าที่ตัวเองรู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไรเวลานี้ควรทำอะไรให้คุณยึดหน้าที่ของตัวเองไว้นี่คือข้อดีที่สุดเพราะมันจะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปเองด้วยการใช้เวลามันจะดีขึ้นค่ะไพ่บอกไม่ต้องกลัวมันจะดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ให้ใส่ใจเรื่อง อำนวยความสะดวก คือถ้าเป็นคู่กันแล้วเขาบอกว่า <laughs> ไพ่ใบนี้นะ ให้ใส่ใจเรื่องทางเพศหน่อย ประมาณนี้ ให้ใส่ใจเรื่องบนเตียงนิดนึง แต่ถ้ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น ไพ่หมายความว่าให้ใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบายของอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกสบายใจ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าได้รับการ take care ดูแลแบบสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับราศีกันย์เดือนเมษาขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ